สวัสดีนะคะท่านผู้ชมตอนนี้พามาชมธรรมชาติของอากาศอำนวยค่ะ ตอนเย็นค่ะ อากาศดีมากเลย สมชื่อเลยค่ะ
ได้ นี่บอลเล่นน้ำเพราะว่า
โอ้ยมันฮ้อนบ่อยากเล่นแล้วมันบ่ฮ้อนแล้ว
นะ เล่นน้ำ
มันคือวางเว้นนะมันฮ้อนมันบ่อยาก
มันมีบอลเล่นเฮาไม่แมบแล้วผม แมบเลยละฮ้อน
บ่เคยไปบอกมาลืม
เพราะน่ารัก ทำตื่นตีห้าซองมือละมาเอากับเขาไปให้หน่อย เพราะน่ารักคือข่อย บ่นอน
เอาเขาว่าผู้อ้อยลืมแล้ว
โอ้
คนน่ะนั่งรับมันเย็นมีแห้งเนาะ โอ้ยว่ามันบ่หนาวดอกนะโอ้ยมันน่ะรับ มันเย็น
ช่วงนั้นฮ้อนนี่ช่วงเฮากินข้าวนะเนาะ
เออ
บัดฝนตกมานี่ละใครแหน
อันนี้คือบ้านอากาศตอนเย็นนะคะ ยามแลง
ยามแลง
อากาศอำนวย อากาศก็อำนวย อากาศดีดี สมชื่ออีหลี อากาศอำนวย
อากาศดี
ฟังทางนะคะ นี่แหละ นี่แหละ ตรงนี้แหละ
ตะเวนกำลังจะรับฟ้า
ตอนนี้ตะวันกำลังจะลับฟ้านะคะ
เดี๋ยวเฮากลับมา
พาชมบรรยากาศตอนเย็นของอำเภออากาศอำนวยนะคะ
โอ้ผมก็มีนะ
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
ธรรมชาติเราจะเอาตัวไหน
บ่อหยังย่ายเขาเนี่ย
อ๋อจ้า
บ่ออ้อไม่ใช่ ถ้าเป็นเขาทำแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไร
อะไร
มันมีชื่อเรียกเด้อ
แม่มึงยังไม่รู้
ชมวิวยามเย็นนะคะ เจ๊ติ๋มสิพาไปใส่ดอก
เออ
โอ้ยพุ่นน่ะขี่ตะเวนคืองามเด้อ
ถ่ายเลยละ
ขี่ตะเวนหรือ ท้องฟ้าโอ้โห
คำลำยามแรงวันนี้
อ้าวสวัสดีครับ
มาบ้าน
ลูกครูแป๋ว
ฮะ
เนาะ
<laughs> ลูกชายล่าครูแป๋ว
กล้วยเป็นราคาผมพระเจ้าปลูกกล้วยโอ
โอ้ยตะวันยามแลงนี่สวยมากเลย้ค่ะ
แม่บอก เรียนแอ
ฝั่งขวาก็มี คลองน้ำนะคะ
คาราบาวก็มีเนาะ
ฝั่งขวานี่ก็มีคลองน้ำ สวยงามมาก ยินดีต้อนรับ
อากาศอำนวย
พามาชมวิววังหนองบ่ออ้อด้วยค่ะ อากาศอำนวย
ยินดีต้อนรับค่ะ
จ้า
ยินดีต้อนรับผู้เฒ่า
ลงได้อยู่แล้ว
ยินดีต้อนรับ
สองคน
ลงเลยเพื่อน
นางเอกสองคนนะคะนางเอกสองคนกับ ผู้หนึ่งเป็นโซเฟอร์เอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
จ้า สวัสดีจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายสี
า จ้า
อันนี้ยายติ๋ม
จ้าสวัสดีจ้า
นักแสดงประจำช่องนะคะ
<laughs>
ช่องน้อยๆ ให้ชมวิวตรงบ่ออ้อนะคะ สวยมากเลย คุณยายไปนั่งสิแอคอยู่ตรงนั้นสิ
แรงเด้อ
ไปนั่งสิ
สวยๆอำเภออากาศอำนวย ผู้ใดบ่เคยมาเที่ยววังนี้ก็มาเด้อค่ะ มาสูดบรรยากาศ วิวหลักร้อย
สองคน สองคนแล้วแหละ
แรงโอโซนหลักร้อยนะคะ
โอ้โต
เดี๋ยวคุณยายสองคนกำลังไปแอคท่าด้วยค่ะ
action
ใบทายนะคะทายวิดีโอค่ะ
แอคชั่นค่ะ
พูดละค่ะนั่งเงาเงา ให้คน โอ้ ให้คนเขาถาม
ฮัลโหล
ดาราประจำช่องนะคะยายติ๋มกับยายสี มือนี้คู่อ้อยผ้าไม่เห็นอย่างคะ
พามาชม
มาชมบ่ออ้อชม
วิว ชมวิวบ่ออ้อ
ชมวิวบ่ออ้อปะนะยายสีว่า
ไอ้ยังนะ หนองบ่ออ้อ
วิวน้องบ่อ
น้องบ่ออ้อ เข้าโครงการพระราชดำริ
บรรยากาศบ้านๆอากาศอำนวย
มีเหือดดอกไม้ด้วยค่ะ อันนี้สวยงามด้วยค่ะ
ดอกไม้สวยๆเลยค่ะ
อันนี้คล้ายๆมันจะเป็นตัวปลาใช่ไหม
ใช่
นี่มันจะเป็นปลาปากนั่นน่ะ
ถ่ายรอบๆน้องบ่ออ้อนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้ว
นั่งไหนข้างบน
ป้า
โอ้ต้นอันนี้เป็นพุ่มงามนะ
โอ้มัน ยังบ่ได้พอปลูกเนาะ อืม
ยังเนาะบัดนี้ ได้ยินบ่คะเอ้ยบนบานศาลกล่าว
ยายบ่อยู่นี่ ที่จะตั้งเลย แม่ตอนนี้ขอเลข
บรรยากาศดีมากเลย น้องบ่ออ้อ
ลูกหลานเลยเด้อ
เลือดดอกไม้พร้อมเด้อ
ทางนั้นก็ขอสูกขอใช่ค่ะ
เอาอันเด็ดเอาโรดจนดอกแก่มันนั่นเด็ดเอาดอกแก่
โอ้มันฟูหมดแล้วมันฟูหมดแล้ว
มันบ่ได้คู่ไปเชื่อนี่ฮีฮีฮีนี่
โอ้
โยไปเบื่อเดียว
อุ้ยยามมื้อแลงงามเนาะเออ
มาที่ท้ายลูกน้อยแล้วกันเมื่อหรอ
เออ ว่างนี้ตอนนั้นที่องค์ผ้ามันเสด็จมานะ
มองได้ที่แน่มองนี่มองนะ
ไม่ ข้างบนที่เขาทำเป็น ที่เขาขุดรอบใหม่
อ๋อ
เออ
หาโอ้ยมันได้แน่
บรรยากาศชนบทบ้านๆนะคะ
แล้วหาแน่ถอนป้องกันต่อ
เออ ก็ได้ดอก เออ อย่าพูด
จะค่อย
โอ้ยามแลง บรรยากาศชนบทบ้านๆ
บ้านคุณโอ้
บ้านอากาศอำนวย ควายบักตูควายบักตู ควายบักตู
ไปนอนพักเหงาเรื่อยดิจ้ะ
เออ
อันนี้ก็น้องโบออกคือกันเด้อค่ะ
แม่น
โค้งคนละทาง
เออมันน่ะ
นี่แน่
อันนี้เข้ามาอีกทางไหม
น้องบ่ออ้อวาใหญ่
หัวท้ายดิจ้ะ
เห็นปะค่ะ
หัวท้าย
บ่ได้ซื้อมาไปหน้าเพิ่นเจซีสิทำ ตะวัน ตะวันควบสิ รับขอบฟ้านะคะกำลังสิคำเบิ่งเบิ่ง
เออ ตะเว้นพอดีเนาะ
อุ้ยมันงาม
เออ
ขี้ฟ้า กับตะเวน ขี้ฟ้า ขี้ฟ้าก้อนเมฆ
ก้อนสีฟ้า
ภาษาลาวเอิ้น ขี้ฟ้า
สีฟ้า
ภาษาอีสานเนาะอย่าว่าภาษาลาว
ภาษากลาง เออภาษาอีสานเอิ้นนั่น
เว้าผิดนะคะ ภาษาอีสานโอ้ภาพนี้สวยมากเลย
สีฟ้า
บรรยากาศตอนเย็นในชนบทไทยนะคะ ชีวิตในชนบทอีสาน อำเภออากาศอำนวย
โคราช
อืม
โอ้ยคุ้มถิ่นข้าวเดียว2-3 ปี
ตอนนี้กำลัง พา ขี่รถเปิดประทุนชมทุ่งนานะคะ ตะวันร้อนๆพอดี มี
ฟ้า
เอาสิแวะเข้าไปสวนอาจารย์
เอาบ่แม่นเพิ่น
ประภัสสรด้วยค่ะไปเบิ่งซื่อๆบ่
บ่แม่นเพิ่นจอดรถตันทางเหรอ ว้า
เยสีย่านตกซาเล้งเด้อค่ะ
<laughs>
<laughs>
เข้าไปที่บ่แม่นนั่น
โยอันนั้นน่ะเถียงเพื่อน
โอ
เคย้พากันไปแล้วชุดหนึง
ตอนนี้เราสิ ไปส่งสวนอาจารย์ประภัสสรก็ได้ค่ะเด้อ
เจ้าครูอ้อย จะไปจอดรถ
บรรยากาศนี่
เอาบ่แม่นหลังนั้นบ่
หลังนั้น
โอ้เข้าทั้งที่
คักอีหลีเด้อค่ะเพิ่นปลูกบักพร้าวเพิ่นปลูกหลายอันหลายแนวในสวนเพิ่นนี่ค่ะ
เถียงเพื่อนเลย
ปูนทาง
มาบนนี้
ไหว
เพิ่นมาเลยค่ะหมาก็
แม่
นี่มานี่
มีค่ะ บ่กัดตัวค่ะ สันมาประจำค่ะ
ก็
ดูทุ่งนาข้างสวนนะคะ
ไฮฮัล
สวยมาก
โอ้บ่แม่นมาละ
โหล
อารมณ์ครับเพื่อนมันบ่ลม
นี่เข้าไปเลย
ลม เอาเพื่อนอยู่อยู่เหรอโอ้
เอาสวัสดีค่ะ
อันนี้นะก็พอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาเยี่ยมเยียนค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เพื่อนกำลังสลองอยู่สองคน
ดารา ระวังดังนะ ดาราทั้งโชเฟอร์
เอาไปส้มสวนอาจารย์ประภัสสรเด้อค่ะ คุณครูประภัสสรจักบุตรดาอุ้ยบักซีดาเพิ่นเขาพ่อรักยังเขาก็รักเลย
เออ เอาวะ
บ่มีมองซ้าย
มักซีดาแล้วก็ห่อไว้เด้อ
จ้า
ต้นมะพร้าว ไร่นาสวนผสม
นี่ดิมักสีดานี่
สะอวนเพิ่นเนาะ
<laughs>
เกษียณมานี่
มักสีดามักสีดาโอ้โห
เกษียณมานี่เพิ่นสิมาเฮ็ดสวนแล้วเพิ่นสิมาขายซีดาเห็นบ่นี่
โอ้ย
เศรษฐกิจพอเพียง
พุ่นน่ะ
ป้าปิดจะอยู่อาจารย์เอ้ย
เอออุ้ย
คักคักคัก
โอ้ย อันนี้ต้นดอกจานค่ะ
เบิ่งลูก
ต้นจาน
ต้นจานสีแดง
เบิ่งเบิ่งบัก ซีดาเพิ่นน่ะเพิ่นห่อไว้
พูดเนาะ
เออ
อันนี้แหละ
นวดหน่วยได้พ่อกินกับปิดรถเด้อค่ะเออปิดรถเออเพิ่นบ่ว่าพุ่นน่ะสะอวนเพิ่นเนาะพุ่นน่ะ
<laughs> น้องเอ้ย
พูดเนาะ
ซื้อฝรั่งน้อย
คิดเอาโลดว่าซั่น
มันพอขายแล้วพี่กุ้ง พอแล้วพอแล้ว โอ้สะอวนมักซิดาแล้วเนาะค่ะเบิ่งดู
ผักสะแงงน้องเอ้ย
เบิ่ง
หาผักสะแงงเนี่ยละเพื่อน ผักสะแงง
นี่กะละมุดโอ้ยจักหน่อยนี่เราก็เสียนี่
เฮ็ดอันนั้นนะวะอันนี้
บืดแนวกินนี่
เฮ็ดปีเบื่อฮะ
เบิ่ง
จะเฮ็ดอัน
ถ้าเพิ่นเกษียณนี่เพิ่นบ่จะกินแนว
เฮ็ดคนทาง
เออคนทาง
กินนี่นี่ อีก5 ปีแล้วเกษียณคู่กรุง
โอ้พอดีเลย
เออ
นี่เฮ็ดก้นทางกู
ต้นก็สิใหญ่เนาะ
อู้หมักม่วงแล้วก็ความเป็นเนาะนี้
ต้นหมากไม้หมาก
หล่น
ยกคันได้หลายแกงก็ได้แต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็ดี
ไหลเพิ่นก็สิใหญ่พอกิน อันนี้รองรับเกษียณเด้อค่ะเกษียณแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้า
มันเต่าแล้วมั้ง
มีสระปลาไร่นาสวนผสม บ่แม่นของครูอ้อยเด้อค่ะ มาส้มซื่อๆ
ใจปีนั่นแล้วมาดำจ้อย
ของเพื่อนร่วมงาน
ขายเอา มันหาคนยาก
ปุ๊บป่า ป่าเต็มสระ
ได้คนเข้าไป เครื่องเสียง มาเกี่ยว
อู้ปลาเยอะมากเลยปลา
มาเกี่ยว
ยายสีมาเบิ่งปลายายสี
ปลา
ปลา สวรรค์ปลาแล้ว ปูดปลา
แล้วจะมาหวานหัวอาหารแถวนี้นะ
เออ
อันปิดอยู่นะบ่แม่น้
โอ ปลาด้วยค่ะแม่ทากินมันบ่ได้กิน
โอ
โอ้
มันสาบมือ้นี่ล่ะ
เออ
อยู่
อุ้ยปลา
ปลานิ้นหรือปลาเค็งติม
ปลานิล
สิอ่อน
แล้วก็เอาลงละปลาเค็ง
แสดงว่าเราเกลือนะนี่มันจังมาใน
ปลานิลแล้ว
เออ
นี่เนาะ
มันเคยได้กินในนี่
แมน
มันเคยได้กินในนี่
เบิง มันแลนมาเลยมันได้ยินเสียงคนมาห
เออ
นี่เด้หัวอาหาร
ู้คัก ไป
หวานลงแล้วเลย
นี่
เอามา
เออกำหวานลงให้แหน่แล้วก็เอาใส่ในนี่
วาง
กำหวานลงโลด
นี่ปากไหม
ไปหาแนวมาซ่านเอาปลานี่
<laughs> แล้วมาเอาของเขา
<laughs> หวานบัดนี้เออ
เอาละ
เอาเจ้าว่าเจ้าวัน
หวานสีไกลๆเนี่ยมันจะงามบ่แล้วนี่ฮีดี
ให้มันออก โอ
สำนี่ละเพื่อนนี่
้ยเวลาออก โอ้ย
โอ้
เอาสำนี่
จุ๋ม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 
หวานจ้ออะไรมันบ่งาม
โอ้
สะอวนป่าเพิ่น
มะเกลือปลาเพิ่นเสย
เกลือเสย
อืม
หวานไกลๆมันจะงาม
โอ้ย
พอบัดนี้
ฮะ
มีทั้งปลาทับทิมด้วยใช่ไหมสีแดง
เออมี
ใช่
แต่มันยังตัวเล็กอยู่เนาะ
มันพอดีสำมัน ปลาเข็งเฮาเห็นไหม มันมีเห็ดเพาะเหรอ
ไม่มีเห็ดปวด
เห็ดปวกมันต้องมีเชื้อได้ มันบ่มีเชื้อเห็ดนะส่วนละ เราต้องเอาเชื้อเห็ดมาลงคือของเขาบักกัน
ป่าต่อตามตามอยู่ป่า เออ
ตาม
อันนี้ต้นซัก
นั่นนี่ก็มีได้ป่าเจ้าเสื้อบอลมันต้องบืนขึ้นมาล
แมน
งในนี่ก็มี เพราะมันหิวนี่ไป ลืม
นี่เด้เห็ด
เห็ดก้นทางอะไร
เออ โอ้ยมาถ่ายเห็ดก้นทางนี่
ไหน
เห็ดก้นทาง
สองดอก
อันนั้นผัดเถาเพื่อนอันนี้ยังน้อยอยู่นะ
บ้านหนูเรียกเห็ดตะปู
เห็ดตะปู
บ้านทุกคนเอิ้นเห็ด
เห็ดก้นทาง
ก้นทาง
ไทยคนแก่นเอิ้นเห็ดตะปูเด้อ
เห็ดก้นทางนี่
เห็ดหญ้า เดือด
เห็ดเบียร์
เห็ดเดือด
ต้นยางหน้าเราใหญ่นี่มันก็ขึ้นดอกเห็ดนะ
เออ
เออ
มาลงแล้วฮะ
ยัง
ยังเรากำลังซื้อมาลงจากหน้อยเขาก็มาเก็บล่ะ <laughs>
<laughs> เก็บแกงข้านี่ เอาเห็ดละโงก
เก็บเห็ดกินเบียร์พะนะยายติมบ่
<laughs> เอาเห็ดละโงกมาลงอาจารย์
อ้วนเจ้าลงเห็ดละโงกแล้วฮะ
ลงเห็ดละโงก
เจ้าลงปีนี้ฮะ โอ้ บ่ทางไว้เผื่อโอ้ไปลินนะ
อ๋อจ้าจ้า
บ่ได้เยสีเป็นยังไง
ยามมื้อ โอ
พามาสูดโอโซน
้ บรรยากาศดีมากเลย
อยากมีเหมือนเขาไหม
ใช่อยากมาก
หาผัวก่อนนะคุณยาย
ว้าวอันนี้ปัญหาเลย
<laughs> แรงนะ
ปัญหาเลย
คุณยายหาคนดูแลก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณยายยืนอยู่หันล่ะค่ะเออ คุณเล็กคุณยายยังมีคนดูแลวะคะ
อยากมีค่ะ
เออ
หาเลย
เออ คุณยายอยากได้คนดูแล
อันนั้น
เออ
มามามา
มาหอ
วันนี้น้ำแข็ง
มาหอบ่อยากหา
เราไม่ได้ซื้อน้ำแข็ง
มาหอบ่อยากหาเลยอ้วนเดี๋ยวนี้
สะอ่อนสวนเพิ่นเนาะ เป็นไงคุณยายพาไปเที่ยวน้องบ่ออ ม่วนบ่
ม่วนดีเลยนั่งรถช่วย
ม่วนจ้า
คันข้าเจ้าอยากมาเที่ยวอากาศอำนวยนี่ เป็นจังได
มาได้เลยที่เที่ยวเยอะมาก
ใช่ไหม
ธรรมชาติเลย
ที่เที่ยวเยอะมากนี่คือ
คือ
ป่าเยอะมากอากาศอำนวย
ปลาก็เยอะน้ำก็เยอะ
น้ำก็เยอะ คนก็ใจด
บัวเนาะเราไม่ได้ไปถ่ายสา
สีถานที่เที่ยวก็
โดยเฉพาะคนนี่
บัว
เยอะ
ใจดีเด้ คนอากาศอำนวยเห็นบ่
แมน
เออ คลิปนี้ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ใครแหน่พอได้มี
โอ้
พี่น้องสิเมื่อเราก็ไม่ได้เมื่อค่ะเบิ่งดูคำ
คน
ได้อุ่นอีกแล้ว
มืดตื่นตา คุณครูประพัฒสอนบ่ให้เมื่อค่ะ
ได้ อุ่นอีกแล้ว
จ้า
อ่า
ที่พันค่ะที่พัน
เอาดิ น้ำเย็นเอา